อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ ตอนเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม PAi SGM เนาะ ก็หลังจากเลิกงานแล้วก็ เมื่อเช้าปั่นจักรยานไปทำงานนะครับเนาะก็ ช่วงนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะเจ็ดนาทีนะ ก็ ค่อนข้างจะมืดเร็วนะครับเนาะก็ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นครับก็มาอาศัยน้ำร้อน โป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับก็อาบน้ำ ประหยัดน้ำนิดนึงเนาะก็ เลี้ยวชามหน่อยนะครับ PAi SGM นะครับเนาะก็เข้ามาก็เป็นทางเข้านะ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณกลางเต็นท์นะ ก็พื้นที่เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนที่น้ำมานะครับก็เป็นบริเวณกลางเต็นท์ ฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ สามารถกางเลยหรือว่าใครชอบแบบ ป่าลึกหน่อยก็เข้ามากางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับ ร่มรื่นเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นทานน้ำร้อนที่มาไหลมานะ ไหลออกมาจากบ่อนะครับ ทานน้ำร้อนที่มาไหลออกมานะ ก็มีการเก็บกัก แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทนะ รีสอร์ทหรือว่า สถานที่ตากอากาศนักท่องสำหรับนักท่องเที่ยวก็มีการเอาน้ำร้อนนี้ไปใช้นะเป็นสปานะครับเนาะ ในส่วนนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะ ส่วนนู้นก็จะเป็น ที่ทำการอุทยานนะครับเนาะ ใครจะเข้ามาก็ book in จองผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับตอนนี้เทคโนโลยีมันก็ ทันสมัยละเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน Bye let's go เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมสักหนึ่งรอบนะ พาไปชนชมตรงตรงที่มันขึ้นมานะ น้ำร้อนที่มันขึ้นมานะครับเนาะ มีเวลาอยู่นะครับ ก็ปิดหกโมงเย็นนะ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะ ก็ พอจะมีเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปชมนะครับเนาะ ม่วนก่อน ม่วนก่อน เดี๋ยวเราพาไปข้างบนกันนะ เราเดินอ้อมขึ้นไปข้างบนนะ ไปดู ที่จุดกำเนิดของเขานะ บรรยากาศ ส่วนนู้นก็เป็นบ่อน้ำร้อนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ที่ให้นักท่องเที่ยวมา แช่ได้อาบได้นะครับ ก็กำลังทำความสะอาดเสร็จนะ โอ้อุ่นกำลังดีเลยครับ สามสิบสาม สามสิบสี่องศา ก็กำลังทำความสะอาดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อน บ่อเหล่านี้เป็นบ่อพักที่น้ำมันนิ่งเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนตามรอบเพื่อความสะอาดนะครับ กรณีที่นักท่องเที่ยวเยอะเนี่ย ก็ต้องมันจะมีอีโคไลเนาะ อีโคไลหรือว่าแบคทีเรียสะสมอยู่นะครับเนาะ ก็มีการล้างทำความสะอาดตามรอบ ก็มาเที่ยวก็ฝรั่งสี่ร้อยนะ คนไทยเจ็ดสิบนะ คนไทยเจ็ดสิบในพื้นที่ก็เข้าฟรีนะ ผมเข้าฟรีมาสามปีแล้ว <laughs> ต้องโชว์หัวนะ ต้องโชว์หัวอย่างเงี้ย ต้องโชว์หัวล้านๆนี้ นะ โชว์นี้ นะ นี่ ถ้าโชว์หัวล้านแล้วก็ เขาจำได้นะ ก็ กลายเป็นคนในพื้นที่ไปละสามปีนะครับ ผมมาอยู่นี่ ก็ นำบรรยากาศ ที่มันเป็นเรียว เรียวๆเลยนะ PAi SGM มาให้ชมกัน ผมบันทึกนะ บันทึกวิดีโอ ก็ เพื่อแนะนำการท่องเที่ยวนะ เพื่อแนะนำกิจกรรมของชุมชนเนาะ ก็ บางครั้งมันก็ เสียอรรถรสในการ ชมเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูต้นกำเนิดกันไป let's go นี่ก็เป็นบ่อน้ำเล็กๆที่มันเกิดขึ้นมาแม่ แต่หัวน้ำมันก็อยู่ตรงนู้นเห็นไหม ที่เป็นอาย ซึ่ง การกำเนิดเนี่ย ท่านต้องไปดูในประวัติเนาะ เดี๋ยวผมจะ แปะไว้ที่คลิปนะ เขตนี้เป็นเขตอันตรายนะห้ามเข้านะน้ำร้อนนะ ร้อนมากนะครับ Danger นะ Danger Zone No Entry นะ Do not นะ ก็เห็นไหมฮะดูบรรยากาศฮะ ช่วงเช้านี่จะสวยงามมากเลยฮะ ทางอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะ ก็ทำสถานที่พักไว้ให้นะ ก็มีป้ายมีการทำความสะอาดนะรอรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวปายกันนะ อันนี้ก็เป็นท่อน้ำที่นำไปใช้กับ รีสอร์ทนะครับ ลงไปสปาข้างล่าง มีน้ำประปา มีน้ำอุ่นนะครับ สำหรับรีสอร์ทที่ อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ อันนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับเห็นไหมมีการ ดึงก้อนหิน ขึ้นมาแล้วเอาน้ำร้อนนี้ไปใช้ การใช้ประโยชน์ร่วมกันเนาะ อันนี้เป็นน้ำร้อน นี่นะ สามารถ cooking ได้ตรงนี้นะแต่ว่า ในส่วนนี้ น่าจะเก็บไว้ห้ามต้มไข่น่าจะนำไปใช้ในการของรีสอร์ทนะครับตรงนี้ห้าม จุดที่เขาต้มไข่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเนาะ Danger Eighty Celsius เนี้ยมันก็เกิดขึ้นมาตรงนี้จาก Earth นะ Hot Spring from the Earth นะครับดูบรรยากาศเห็นไหม หอมกลิ่นมะกำมะถันแล้วฮะ อันนี้โป่งน้ำร้อนท่าปาย เห็นไหมฮะอันนี้ประวัติ ผมไม่อ่านนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ผมจะแปะไว้ให้ สวัสดีครับ Welcome นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายมาสูบกัญชาครับเขาไม่แช่น้ำร้อนนะมาสูบกัญชา <laughs> นี่ก็ ส่วนนี้เป็นน้ำร้อนทั้งหมดนะส่วนบริเวณนี้นะเป็นน้ำร้อนทั้งหมดห้าม ลงเล่นเด็ดขาดมีเขต ชัดเจนนะก็คืออันตรายนะครับเนาะ ถ้าสมมุติเรามาเราอยากมาถ่ายรูป อยากถ่ายรูปนะก็ตรงนี้เลย ตรงนี้ถ่ายรูปได้ โป่งน้ำร้อนท่าปาย นี่ถ่ายรูปได้ นะเห็นไหม อันนี้ก็ต้มไข่ฮะไข่ต้มต้มไข่ดูสิ นี่ ตรงนี้ให้ต้มไข่ ส่วนตรงนู้นไม่ให้ต้มนะ ตรงนู้นไม่ให้ต้ม เพราะว่านำไปใช้ นะ ตรงนี้สำหรับต้มไข่ ร้อนมากฮะ ร้อยองศาประมาณนั้นนะ ได้ Cooking for the eight ได้นะ เอ๊บ นี่ นะครับ เห็นไหมฮะ โป่งน้ำร้อนท่าปาย ผมว่าผมจะเก็ตนะ ผมจะลองตั้งกล้องดู ว่าเราไปเห็นโป่งน้ำร้อนท่าปายแล้วเราดูทำไมไม่ถ่ายรูปมาด้วย <coughs> เดี๋ยว หาที่วางกล้องก่อน แป๊บนึง ชุบ โอเค ได้แล้ว ตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปต่อเลยฮะ ก็ <coughs> เขาห้าม กินอาหารที่นี่นะครับ ก็ต้มได้ก็ไปลงไปกินข้างล่างเจ้าหน้าที่ก็จัดที่รับประทานอาหารไว้ให้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของน้ำเย็นที่ไหลมานะ ช่วงหน้าน้ำก็จะมีทรายลงมาเต็มบ่อเลยครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำร้อนลงมา เข้าไปก็ บ่อน้ำร้อนโป่งน้ำร้อนท่าปายก็จะมีลดหลั่งลงไปนะครับ ตั้งแต่ สามสิบเจ็ด องศา สามสิบเจ็ด องศานี่ห้าม ห้ามแช่ บางคนก็ชอบนะ อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะ Temperature of body สามสิบเจ็ดจุดห้า เนาะ ก็สามารถแช่ได้ตั้งแต่ สามสิบหก อ่า สามสิบหก นะ สามสิบหก ลงไปเป็นบ่อเป็นบ่อนะครับเนาะ เข้าไปดู อันนี้ก็เดินอ้อมก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะ ผมเดินอ้อมชมบรรยากาศ เดินตามทางที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังทำไว้ให้นะโป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับเนาะ เราก็จะลงไปแช่น้ำร้อนกันอาบน้ำกันก่อนเนาะ โอเคท่านที่ติดตามปาย เอส จี เอ็ม ก็ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะยินดีต้อนรับสู่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกท่านนะครับ วันนี้ขอจากลาด้วยบรรยากาศน้ำร้อน สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบสาม องศาบายบาย
สนใจอะไรตัวเองก็กิน